ว่าตอนนี้ผมขอเล่าตะลุยพย้อนต้นสักนิดหนึ่งว่าในฐานะที่ด้านในใฝึกมาตามลำดับตามที่กล่าวมาแล้วองค์สมเด็จพระบทีิตแก้วสอนคาถาว่าปรามโมทเพื่อความสว่างสวัยของอารมณ์จิตที่เห็นสิ่งทั้งหลายอันเป็นทิพย์โดยสะดวก แล้วหลังจากนั้นมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าก็ทรงแนะนำให้เจริญในอริยสัจสี่ยับทุกให้เห็นทุกแล้วก็หลังจากนั้น,นให้เมตตาเจริญเมตตาพรหมวิหารจำได้ไมครับที่พูดมาแตวนันนี้แล้วก็จงกระทั่งท่านสลวแล้วก็ต่อมา ให้เจริญในอสุภกรรมฐานมรณานุสติกรรมฐานจนกระทั่งได้ผลคือทิพยพยานปรากฏได้ในปุเพนิวาสานุสติยานจูตูปป,ปาติญานอติตามสยานอนาคขาตา,า,างสยานปัจจุปนังสยานและยะถากรรมตายานแจ่มใสชัดเจนมากขึ้น จ่งกระทั่งเห็นภาพต่างๆได้เหมือนกะับกะวันในเวลาเที่ยงแต่ความจริงวิสัยนี้เป็นวิสัยขององค์สมเด็จพระสสม,มาสัมพุทธเจ้าจะพึงเห็นได้แต่ได้ว่าถ้าหากบรรดาเราเล่าทั้งหลายจะลองนำไปประพฤติปฏิบัติกัวบ้างจะมีผลดีดีหรือไม่ดีก็ต้องลองกันคือเท่าที่พูดให้ฟัง ว่าท่านผู้หนึ่งทำมาได้แล้เราก็เป็นอะไรบ้างท่านมีกี่นิ้วเรามีกี่นิ้วท่านมีอาการสามสิบสองเราก็มีอาการสามสิบสองล้วหลังจากนั้นท่านก็บเพรรมีสิบให้ครบถ้วนเป็นของไม่อยากรวมความแล้วก็หนึ่งให้เจริญอริยสัจสี่ สองมีพรหมวิหารสี่สามมีอสุปกรรมฐานแล้วก็มีมรณานุสติกรรมฐานหลังจากนั้นท่านย้ำว่าจงบำเพ็ญบารมีสิบทำบารมีสิบให้ครบถ้วนเจริญเมตตาพรหมวิหารสี่ให้ครบถ้วนเจริญอสุภกรรมฐานให้ครบถ้วนแล้วก็ ทรงอริยสัจสี่ให้ครบทนถือว่าอริยสัจสี่เป็นวิปัสนาญาณที่มีความสัมพันธ์มากถ้าว่าอย่างนั้นจำให้ดีนะฟังแล้วก็จำจำก็ไปปฏิบัติกันบ้างทำมันเซ็ค,ครบอย่างที่ท่านทำและในเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสอย่างนั้นแล้ว ท่านบันทึกคอท่านไม่ว่าไม่เห็นจะยากเพราะว่าไม่มีอะไรยากเลยอริยสัจสี่ก็ไม่ยากใครไปใครมาก็ถามถึงทุกขเห็งคนแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาทุกข์แล้วก็มีคนนำทุกข์มาแจกให้ทุกวันสำหรับเมตตาพมิหารทรงเป็นปกติ ขณะที่ทรงเมตตาพรหิหานก็ถูกด่าเป็นปกติถูกด่าถูกว่าถูกดินทาสูกเสียดสีถูกแต่งแกล้งเป็นปกติอารมณ์จิตท่านก็สบายทำไมจึงสบายท่านคิดว่าพวกนี้ไม่ใช่คนดีคนบ้าท่านก็เลยไม่ถือคนบ้าไม่ว่าคนเมา ออะไรเพราะว่าอย่าลืมว่าด้านได้ที่ไปเจริญญาณอย่าลืมว่าองค์นี้เป็นพระทรงอภิญญาสมาบัติได้ห้าในปัญญาหกในเมื่อทรงอภิญญาและวิชาสามก็ทรงเมื่อทรงอภิญญาแล้วก็สามารถจะรู้ได้ว่าคนที่เขาว่าอย่างนั้นเน่ยตายแล้วจะไปเกิดที่ไหน ถ้ารู้ว่าการเขาทําอย่างนั้นเขาแกล้งแกล้งอย่างนั้นเขาเสียดสีอย่างนั้นเขาดินทาแบบนั้นเวลาตายเขาลงอาเวจีมหานรกแล้วเราก็จะไปแตะต้องอเวจีเพื่อประโยชน์อะไรนี่ท่านบันทึกของท่านไว้ว่าอย่างนี้นะท่านก็เลยไม่อยากเข้าไปใกล้เวจีเมื่อเจอคนพวกนี้มาด่าว่าเสียดสีท่านท่านก็ยิม้มสบายๆชื่นใจ เชื่อใ,ใจตอนไหนบอกโอ๋หนอไม่น่าเลยไม่น่าจะไปไฟไหม้คึกเล่นเลยแล้วก็ถท่ากับมองต่อไปถึงอนาคตังงยานว่าคนพู้นี้เขาจะมีทางแก้ตัวไหมในเวชีวิตปลายมือของเขาท่านกา็ทราบว่าโอกาสที่เขาจะแก้ตัวให้ดีขึ้นไม่มีสำหรับเขาเลย ยังไงยังไงเขาก็ไปเดินเล่นนอนเล่นนั่งเล่นและเวจีแบบสบายๆท่านก็เลยไม่มีตกข้างบนให้เขาด่าไปตามชอบใจมาตอนเจริญอสุสกรรมฐานมีอารมณ์เข้มมันก็ไม่มีอะไรหนักว่าท่านพกนี้สู้มาหนักแล้วทุกอย่างจับภัพมันเป็นอารมณ์ของฌาน สาวสังกำนันในลูกบ้างลูกใครบ้างแต่ใครบ้างก็มากันเป็นแถววันทั้งวันมีแต่สาวเต็มกุฏิแต่งตัวกันสวยสดงดงามแต่มองไปทีไรกลายเป็นศพทุกทีแล้วก็ศพเน่าเสียด้วยหมดจิตมันก็เกิดความระยำคนสวยเห็นว่าเป็นคนไม่สวยเป็นคนที่พูดไดพูดได้มองสภาพเป็นศพไปหมดมันก็สวย ไม่มีดีทำไมอย่างนั้นบอกาว่าใจของเรานี่มาก่อนถ้าเห็นคนอย่างนี้ไม่สวยอย่างนี้ไม่ใกล้คิดอย่างนี้มันรักให้ตายไม่ตอนนี้ใจมันเป็นยังไงมันด้านไปซะหมดแทนที่เห็นก็ว่าสวยเกิดการเสีสเอยงขึ้นมาในใจแต่ว่าไม่ได้แสดงการออกเปลี่ยนได้เพียงทราบว่าภาพของเขามันสกปรกมันเป็นอนิจจังหาเที่ยงไม่ได้ มองมาในได้ารียาสัรท,ทุกคนก็ปรากฏว่ามีแต่อารมณ์ของความเป็นทุกข์เพราะอะไรเพราะทุกคนมาถึงแล้วก็ระบายความเป็นทุกข์ให้ปรากฏก็เลยไปกันใหญ่อารมณ์ยึดมันก็ลมยัอไม่มีตอนนี้ถ้ามีความเข้าใจไหมว่าที่ท่านเจริญอย่างนี้มองโดยดีหนึ่งบรมีสิบครบท่วน หมายความว่าการกจิตจะต้องก้าวเข้าสู่เป็นพระอริยเจ้าจเจริญพรมีหานสี่ให้ครบถ้วนตัวนี้ตัดโทสะทําจิตให้เข้าไปสู่ความเป็นพระโสนดาอนดับที่สองคือโกลังโกละและเอกภิชีและสกิทาคามีและอนาคามีจเจริญอสุภกรรมฐานให้ชัด ก็ทําจิตให้เข้าถึงสู่ความเป็นพระอนาคามีพระโสดาสมระดับคือโสดาเนี่ยมีสามชั้นตาคตตรงนี้ยังรักบานตะไทยยังรวยบานตะไทยยังโกรธดบานตะไทยหลงบานตะไทยไอตาไทยเนี่ยภาษาในไทยเขาว่าไงก็ช่างตื่ว่ายังว่ากันเต็มที่ยังต้องคุมอารมณ์สิงกันอยู่อย่างหนักมั่นคงอยู่ในสิลเท่านั้น พอถึงโกรังโกละอารมณ์แห่งความรักความโลภความโกรธความหลงก็เริ่มเบามาอีกนิดหนึ่งพอถึงเอกวิชีมันก็เบ,เบาเต็มที่เกือบจะไม่ปรากฏพอถึงสักกีชาคาม,มีฉันก็ไม่มีอารมณ์หวั่นไหวมากแล้วเป็นความรักความโลภความโกรธความหลงจำมาให้ดีนะเมื่อสั่นสอนให้เรียงลำดับการปฏิบัติและให้จัดอริยสัจเป็นท,ที่ตั้ง ให้รู้จักว่าเขาทุกและการที่จะดับทุกต้นดับความอยากอยากอะไรอยากสวยไม่มีแล้วอยากได้คนสวยไม่มีเลิกเพราะมันทุกอยากรวยเลิกเพราะรวยมันก็ทุกอยากโกรธอยากพยาบาทคนเลิกเพราะมันทุก,อย,ก,ยก,อ,ทกอยากเกิดก็เลิกเพราะมันทุกนี่ฟังไปตอนนั้นนะ มีวันนี้มายันอยู่ตรงนี้วันนี้เก้าต่อไปท่านเขียนไว้อย่างย่อๆนะผมก็ยอ่อที่ตอนไหนผมขยายได้ผมก็ขยายให้ฟังเพราะไม่ใช่เรื่องของผมทีต่ตอนไหนผมไม่เข้าใจเรื่องของท่านผมก็ไม่ขยายไม่เป็นเรื่องของท่านนวก็จงอย่าลืมว่าท่านเจ้าของเรื่องเป็นพระทรงอภิญญาแล้วก็ได้สมาบัตแปด ถ้าเราอยาํทอย่างท่านบ้างมันก็ไม่ยากเราไม่มีอภัญญา,ยาเราไม่มีสมาบัตแปดเราก็ทรงอารมณ์จิตของเราให้เข้าถึงสมาธิเพื่ออารมณ์สงัดสูงที่สุดถ้าที่สำหรับพึงจะพึงทําได้สำหรับท่านที่บันทึกไว้ว่าอารมณ์ทุกอย่างที่องค์สมดเด็จพระจอมไตรยทรงสั่งท่านไม่เคยคลาดจากจิตมารมีสิบก็มีหรเสียสุปกรรมาน บารณานุสติกรรมฐานอริยสัจสี่ตั้งโยทรงแจ้วตลอดเวลาไม่มีอารมณ์เคลื่อนไปจากนี้แต่อย่าลืมนะไม่ใช่พระหันมันก็โยนเหมือนกันแต่จิตแน่วแน่ตอนนี้ไปท่านบอกว่าสังฆพยากรณ์ผมจะอ่านให้ฟังพยากรณ์ก็ว่ายังไงนะท่านบอกว่าเมื่อคืน วันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนแปดเจรรนพระกรรมฐา,านจิตอย่างกามาวาจรสวรรค์คือดาวดกษ์แล้วกับชมันโลกและก็นิพพานเป็นที่สุดตอนนี้เข้าใจแล้วอย่างอย่าลืมว่าจุดถ่าจิตใจอย่างเขาถึงพระนิพพานได้ต้องมีอริยสัจแจ่มใสมีบารมีสิบเข้มพอสมควร มีพรหมีหารสีแจ่มใสชัดเจนหนักแน่นทรงตัวมีอสุภร,รมฐานทรงตัวนี่เป็นพื้นฐานสมถานะวิปัสสนามีอริยสัจทรงตัวแน่นอนอารมณ์จริงจะจัดอย่างเข้าถึงพระนิพพานได้คันใช้คำว่าอย่างอย่างก็หมายความจิตจับกามาวาจรสวรรค์ คือตั้งใจให้ดีทรงชานให้สบายรวบรวมกำลังทุกอย่างที่พระพุทธเจ้ามอบให้จิตบริสุทธิ์ทรงใสก้าวขึ้นไปสู่กามาวจรสวรรค์ข้าพระจุลามุนีเจดีสถานนมำสก,การพระฟังเทศฟังคำสอนในกระท่องเที่ยวไปในกามาวจรสวรรค์มีดาวดึงเป็นต้น หมดแล้วใช้เวลาพอสมควรก้าวไปสู่สภาพของพรมเที่ยวพรหมพอสบายใจไปพนิพานน้ำสดก,การพระพุทธเจา้าไปสถานที่อยู่ของตอนที่พบแล้วผมว่าเท่านี้นะในรเรื่องของท่านนะ่ะอยากจะทำอยากจะเข้าใจว่านิพาน์มีจริงหรือไม่จริงพรหมมีจริงหรือไม่จริง สวรรค์มีจริงหรือไม่จริงนี่พ่านไปได้หรือไม่ได้ก็ลองทําดูกันแล้วกันนี่พูดให้ฟังว่าท่านทําอย่างนี้ขณะนั้นท่านกล่าวว่าเราเปล่งวาจาว่าตอนที่จิตที่เข้าถึงนิพพานเนะี่ยที่ที่อารมณ์เข้าู่พนิพพานท่านเปล่งวาจาว่าจะเราจะเลี้ยงพระพุทธเจ้าให้อิ่มเอาคนนั้นชักคืบๆม,ม,มาดีว่นี้ พอถึงวันนี้ผ่านได้แล้วมันก็เรื่องครึมๆจิตมันยังมีกิเลสอยู่บ้างมันยังไม่หมดก็ชักจะบอกว่านี่เราจะเลี้ยงพระพุทธเจ้าให้อิม่มท่านกล่าวว่าในขณะนั้นเองก็ได้ยินเสียงบอกมาว่าพระพุทธเจ้าอิ่มนานแล้วแต่ว่าเธอนั่นแหละจงทำตัวของเธอให้อิม่มชักย่ง พอได้ยินเสียงบอกใหม่ทักสองถอยหลังโกรธอารมณ์กี่คิดว่าเอ๊ะนี่เรากำเริบมากไปเสียแล้วนี่นี่เรามันดีพอแล้วหรือแต่ว่าอารมณ์นั้นมันปรากฏขึ้นเองไม่ได้คิดในใจพอเข้าไปถึงสภาวะนิพันธ์สภาว,วะพวนิพันธ์อารมณ์มันผ่องใสเยือเกเยน็นมันเป็นความสุขว่าจะมันปล่งขึ้นมาเองโดยไม่ได้ต่างใจ ท่านกล่าวต่อไปว่าหลังจากนั้นก็เห็นพระคุณท่านพระมหากา,ายานะกำลังนอนอยู่แล้วก็มีพระอื่นๆนั่งล้อมอยู่หลายโูปตอนนี้เห็นจะเป็นเวลาตอนหัวค่ำท่านไม่ได้พูดอะไรมากกว่านั้นท่านเล่าไว้ย่อดจริงๆนะครับเป็นตอนหัวค่ำนะ นี่ตอนต่อมาท่านบอกว่าเวลาใกล้รุ่รเปล่าเนาะอ้อเปล่านี่ผมจะแถมเขาสิเขาเห็นว่ามันตอนหัวค่ําแล้วท่านตอนบัไใกล้ลงอ๋อเอาอย่างนี้ไวแล้วกันเป็นอันว่าท่านใช้เวลาของท่านคืนนั่งเกือบทั้งคืนผมจะต่อสักนิดก็ผิดตีคือแล้วเราไม่ต่อดีกว่า จะแถมของท่านเลยแถมไม่ได้แล้วท่านบอกว่าเห็นพระไปะมหาคมรมหากระจยนะกําลังนอนอยู่มีพระอื่นนั่งล้อมรอบอยู่หลายร,รูปเวลานั้นเป็นตอนรุ่งอรุณท่านกล่าวว่าเราอาราธนาขอพบท่านพระมหากระจยนะ อีกบาระหนึ่งเอาตอนนอ่าตอนก่อนหน้าอยู่เป็นตอนค่าาแน่เพื่อขอความปราณีให้ท่านได้ให้ท่านช่วยให้ได้อรหตผลในชาตินี้เพราะว่าการเจริญวิปัสสนาญาในคราวนั้นท่านกล่าวว่ามีพระมหากัจจานะมาสอนอยู่ตลอดเวลานี่ฟังแล้วคนจะคิดว่าโอ้หน้าโคจะบ้าบ้าบาบ,าบ,าบ,าบาแล้วเนี่ยนะ มีที่ไหนพระมหจะาจายานะคันธนิพานไปแล้วดัยนยบศรวิปัสนาญาณอีกถ้าสงสัยเรื่องของท่านแล้วก็ธรรมพิญญากระเสงได้แล้วทำจิตอย่างกระทุกสมาบัตแปดลองไล่เบี้ยอยู่ตามนี้บางทีจะพบแร้วไม่พบก็ว่ากันไปท่านบอกว่าเมื่อได้พบพระมหจะาจายานะแล้วเข้าไปกราบทรพรมเสกากั ว่าพระคุณท่านได้มีพระมหากรุณาธิคุณทรงคราะสอนมิปัสนายานในโปรดประทานให้กับผมได้มีโอกาสได้เข้าถึงความเป็นอารหาาัตผลในชาตินี้ได้เถิดขอรับเพราะว่าอย่างนั้นท่านพระมหาการยนะท่านก็ยิม้มยกมือขึ้นลูกพิษะมาเทีงหลัง เด็กล่าได้วาจาที่เต็มไปด้วยความเมตตาว่าเธออย่าวิตกกังวลไปเลยเวลาของเธอไม่เกินสิบปีเศษเป็นอย่างช้าสุดเรื่องความเป็นอรหันต์จะเห็นหน้าเห็นหลังถ้าว่าอย่างนั้นอย่าลืมนะท่านใช้ว่าคำว่าหลังจากนี้ไปสิบปีเสศษเป็นอย่างช้าที่สุด แลอย่างเร็วที่สุดฉม่ได้บอกตอนนี้ท่านบอกว่าเวลามันก็สว่างกราบถวายนินมิตการพระมหากรรมาากัจจายนะกลับวันรุ่งขึ้นเป็นมระในตอนเช้าท่านบอกท่านลงสลาชันเสร็จท่านเจ้าคุณท่านเทศเจ้าคุณอะไรก็ไม่ทราบ เวลาฟังท่านเจ้าคุณเทศท่านก็สนแสดงความเคารพในพระพุทธเจ้าสแสดงความเคารพในพระธรรมสแสดงความเคารพในพระสงฆ์ไม่ใช่เจ้าคุณนะนี่หมายความเจ้าของผู้บันทึกจิตน้อมก็ไปถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระริยสงฆ์มีพระมหากระจายนะผู้เป็นอาจารย์เป็นสำคัญ ขณะฟังเทศอยู่นั่นใจฟังทำต่จิตทำทำกรรมาฐานไอ้ใจกับจิตจนก็นตัวเดีวยวกันจยบเสียงเทศเป็นนิมิตกรรมาฐานพอรมจับปับจิตมันก็เป็นสมาธิเทศเทือดตีกำลังทเทศจนหายไปหมดเลยไม่ได้ยินเสียงเทศพบท่านพระมาหาไกจายนะมาลอยอยู่คนหน่ายแย้ม ยิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่นมีรัศมีกายสว่างสวายก้ามีประกายองค์ท่านคล้ายกับเพชรทั้งองค์ท่านยินดีขอความปราณีว่าเขากาศให้กับผมได้ได้เป็นอรหันต์ในชาตน,นี้ให้เร็วกว่านี้สักนิดได้ไหมครับตามที่พยากรณ์ไว้ว่าสิบปีเสษเศษอาจจะน่าช้าไป เพราะว่าชีวิตของผมนี่มีความไม่แน่นอนน่าจจะตายเมื่อไรก็ได้ในเวลานี้เหล่าบริษัททั้งหลายชนะนั้นเขาก็ต่างเกลียดํำหน้ากันตามๆกันที่ไม่ปฏิบัติตามเขาเพราะว่าเขาปฏิบัติแบบเบสิกพวกเราปฏิบัติแบบเบสแตกไอ้เบสิกกับ,บเบสแกมันเหมือนกันไม่เหมือนว่ามันตรงไหมถ้ามบันทึกอย่างนี้ หมายความว่าก็หาว่าเป็นเต่าพันล้านปีเวลานี้เขาเปลี่ยนกันใหม่หมดแล้วไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ตั้งใจจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนตามเขาทำแว่เ,เห็นสองบาททำตามแบบเก่ามันจะได้อะไรแต่ใจท่าก็สบายท่านบอกไม่ว่าอะไรแต่ถ้าว่ารู้สึกว่าอันตรายมันรอบตัวเกรงว่ามันจะตายเร็วซะก่อนจะได้เป็นอรหรันต์ เป็นอันว่าท่านพระมหากระจาจันะก็ยืนยันคำเดิมหลังจากนั้นก็เห็นทับพันธังสีรัศมีหปรการพวยพุ่งลงมาจากอากาศมองไปแล้วก็เห็นพระรูปประโฉมขององค์สมเด็จพระบรมรูปกนาดมีความสวยงามมีความสว่างสวัยยิ้มแย้มแจ่มใสแย้มพระออตร มาประทับรอยอยู่ใกล้มากแล้วสมเด็จพระผู้มีพระพายเจ้าก็มีพระพุทธดีกาว่าเธออย่าคำหนึ่งมากไปทำไมระยะเวลาสิบปีเศษเป็นเวลาที่ช้าที่สุดเท่านั้นแต่ว่าการเร็วที่สุดยังไม่ได้บอกไว้ เพราะว่าระยะกลางที่มันได้บอกไว้ถ้าหากการปฏิบัติของเธอทรงกำลังใจตามที่สอนไว้ทั้งหมดเวลารระะยะกาที่จะกำหนดบรรลุมรรคผลนั่นมันไม่แน่ขึ้นอยู่กับการขยันหมั่นเพียรทรงอารมณ์ถูกต้องเท่านั้นขึ้นชื่อว่าการบรรลุมรรคผลนั่นใครจะพยากรณ์แน่นอนไม่ได้เวลาไม่ใช่อยู่กับผู้พยากรณ์เวลานั่นอยู่กับผู้ปฏิบัติ ไม่เวลายห้านาทีเสร็จนิดนึงตอนนี้เป็นเรื่องพาดหัวข้อตั้งกล่าวว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานการกระทำน้ำมนต์และพยากรณ์ถ้าว่าอย่างนี้นะตอนนี้ผมว่าตามท่านไปเรื่อยๆแต่ผมไม่อยากจะแก้แล้วแก้ก็ปิดทุกทีจะไปแทรกข้ที่ไรผิดทุกที ให้บอกว่าวันนี้ตรงกับวันที่15กรกฎาคม2 5 0 6ตรงกับวันแรม9ค่ำเดือน8วันนี้เจริญพระกรรมฐานเวลาเช้าประมาณ8นาฬิกา31ทีเริ่มลงมือควาจริงไม่ใช่เริ่มลงมือแต่เช้าเนี่ประแถมเข้าไปทีไรจะผิดทุกทีฉันข้าวเสร็จเริ่มลงมือ เวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมีแขกมาขั้นระหว่างเมื่อเสร็จการรับแขกแล้วแขกไปหมดก็เข้าจเจริญกรรมฐานต่อจิตจับอนาปานุสติกรรมฐานอย่าลืมนะเห็นไหมละ่ะพระที่ทรงอภิญญาสมาบัติแปดยังไม่ทิ้งอนาปาเลยให้จำให้ดีนะ นี่พูดให้จำพระบวาวิชาความรู้เราสอนกันล้นแล้วเลยสมองเข้าไปไม่รู้กี่เท่าตัวหลายเจ็ดขั่วลำตาลเอาปฏิปทาของท่านีดำได้มาคุยวันนี้คุยแค่ไหนก็าตามใจเลิกหมดแค่หมดเวลาแค่ไหนเลิกมพแค่นั้นเอาจิตจับอนาบานุสติกรรมฐานมับปรับเดียวจิตทรงชันสีพุ่งพลุดเดียวเข้าถิงชันแปด ขอยหลังกัมาตั้งในชานสีที่เป็นรูปอปชัยใครย,ยับลงมาถึงอุปจารสมาธิจิตทรงตัวจับคาถาปราโมทที่องค์สมเด็จพระพุทธมาสุตเจ้าสอนอารมณ์แจ่มใสมีความสว่างสวัยเหมือนเวลาเที่ยงแล้วก็จับพระนิพพานเป็นอารมณ์ก็สบายไม่มยาก จากพะนิพพันเป็นอารมณ์อารมณ์จิตก็เห็นพันิพพานแจ่มใสชัดเจนความสมบายเป็นเกิดอารมณ์ก็เยือกเย็นมีอารมณ์เป็นสุขอย่างบอกไม่อย่างบอกไม่ถูกเมื่อภาวะจิตแย่งเข้าสูเ่เขตพนิพพันท่านบอกว่าพบท่านพระมหาโมคัลานะแล้วก็ท่านพระมหากัจเจยนะ แล้วก็พบชายสองคนเป็นอันดับแรกต่อมาพบชายสองอีกสี่คนตรงทางแยกจะเข้าสู่ห้องมันมีห้องอยู่ห้องหนึ่งเป็นห้องโถงใหญ่ห้องโถงใหญ่มากสวยสดงนงามและโดดโปง่งมันมีห้องอยู่ห้องหนึ่งไปยืนอยู่ข้างหน้าห้อง แล้วก็มีเสียงแบบว่าที่นี่เป็นที่ประทับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเน้นขนาดนั้นเององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงสเสด็จออกมารับข้างนอกแล้วก็ทรงนำบาตรมาลูกหนึ่งมานำบาตรมาแล้วในบาตรนั้นมีน้ําท่านก็เทน้ําออกจากบาตรแล้วก็ทรงตักน้ําใหม่ใส่เข้าไปในบาตร ทพานกล่าวว่าในเวลานั่งคิดว่าพระพุทธเจ้าจะทําน้มนต์ลดให้จะได้สเสวจอหรหันเร็วๆจิตใจได้อยากได้อดหรหันอย่างเดียวแต่ความจริงแล้วท่านสอนให้ทําน้มนต์โปรดคนเมื่อการทําน้มนต์ท่านบอกว่าห้ามเรียกร้องของทุกอย่างแม้แต่ดอกไม้ทูบเทียนถ้าเขามามีมาให้ก็รับถ้าไม่มีมาก็แล้วไป วิธีทำน้ำมนต์เอาน้ำใส่เข้าในบาตรแล้วก็เพ่งจิตสู่กนบาตรระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณในอดีตทั้งหมดคือไหวที่วิโสทั้งหมดก็แล้วกันนะแล้วก็เพ่งจิตลงสู่ในบาตรและอธิษฐานขอกระแสน้ำนี้จงทราบสั้นไปทั่วสารพางกาย กำจัดโรคาพยาา้าทั้งหลายของมนุษย์และสัตว์ให้หายโดยฉับพลันและก็ไไว้ทีวีโซจนจบบทเอามือวนปากบาดเมื่อเสร็จแล้วก็เพ่งอีกครั้งหนึ่งอธิษฐานอีกให้รักษาโรคทุกชนิดไม่เลือกไม่ต้องใช้ยานี่ทันหมายเหตุเวลาหมด ท่านหยิบบาตรที่มีน้ำมนต์มาแล้วก็เทน้ำลงไปใส่พาชนะอื่นแล้วก็น้ำมาตักบาตรทำทเป็นน้ำมนต์ขณะนั้นขณามือวนไปรอบปากบาตรบนขึ้นบ้านด้านฝาได้ยินซึ่งสัญญาณบอกเวลาก็ขอยุติไพืแต่เพียงเท่านี้